วันวาเลนไทน์วันอะไร วันที่ผมได้เป็นอัศวินรัตติกาล อย่าเพิ่งร้องลูก อย่าเพิ่งร้อง เดี๋ยวพ่อเอาหนมให้
หนุ่มนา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 
<coughs> เออเผื่อใครยังไม่รู้ครับผมผมมี Super Thanks แล้วครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะสนับสนุนผมรีบกดเยอะๆเลยนะครับผมผมจะได้เงินเยอะๆแล้วผมจะได้ทำการซื้อขนมมาให้แมวนะครับ โดนปฏิเสธรักไปเฮียพอวันต่อมามีมีเรื่องขำๆหน่อยเฮียคือมันมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่เป็นต่างวัยแบบโคตรๆเกิดการสารภาพรักกันอยู่บนหน้าเวทีแล้วกูที่อยู่ข้างหน้ากับเอาชื่ออะไรดีวะฟ้าแล้วกันอยู่ข้างหน้ากับฟ้าเฮียแม่งกูแบบว่าไอ้เฮียแม่งเมื่อวานเพิ่งเปิดสารภาพรักไอ้เฮียแล้วอยู่ดีวันนี้แม่งเป็นความบังเอิญที่พระเจ้าให้มาแล้วกูไม่อยากจะเจอเหลือเกินไอ้เฮียมึงเอามาให้กูทำไมแล้วหลังจากนั้นเว้ยมันก็ไม่มีอะไรมากเลยเว้ยแล้วก็เดินผ่านหน้ากันแล้วก็ตัวแบบว่าไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ใกล้ชิดกันนิดนึงแต่ก็ไม่คุยกันอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆจนแบบว่ากูปิดเทอมแล้วไอ้เฮียจบมสามไอ้เฮียทุกคนแม่งเข้าไปตึกเข้าไปหอสมุดกันไอ้เฮียแม่งไปนั่งดูแบบว่าย้อนรำลึกความหลังมสามไอ้เฮียส่วนกูนั่งเงางอยอยู่คนเดียวเพราะกูจะย้ายโรงเรียนก่อนที่ผมจะย้ายไปฟ้าชะตาได้ลิขิตให้ผมได้พบกับพี่ยออีกครั้งซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอแอบมองผมอยู่หรือเปล่าเพราะผมในใจผมก็คิดว่าเหมือนเธอจะแอบมองผมอยู่แต่ผมอาจจะคิดเองก็ได้ซึ่งตอนนั้นตอนที่ผ่านไปอ่ะโอ้เฮียท้องฟ้าบรรยากาศมันช่างได้เหลือเกินไอ้เฮียแดดร้อนไอ้สัตว์แม่งกูนึกว่ากูอยู่ในอนิเมะอ่ะแม่งไอ้สัตว์กูแม่งฉากในอนิเมะชัดๆเลยอ่ะไอ้เฮียภาพแบบ slow ไอ้สัตว์เธอก็เดินผ่านไปพร้อมกับกีบสุกุระดากุระอะไรก็ไม่รู้เฮียโรยลงมาเลยแล้วกูแม่งก็มองหน้าเธอแบบเออสักวันนึงเราจะต้องได้เจอกันแล้วก็ได้ผ่านไปผมได้ทำการย้ายโรงเรียนไปอยู่แถวเออ
ไม่บอก
เอาเป็นว่ากูย้ายโรงเรียนข้ามจังหวัดเออซึ่งสาเหตุก็ไม่บอกแล้วกันเพราะมันเป็นความ แล้วผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไอ้เหี้ย airdrop แม่งไป drop กูในสถานที่ใหม่เหี้ยแล้วแม่งยากกว่าเดิมด้วยสัตว์ไอ้เหี้ยแค่กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยสัตว์ที่นี่กูเข้าเมืองเลยอะโอ้โหชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งเด็กนอกเข้ากรุงไอ้เหี้ยผมต้องมาเกิดในสถานที่ใหม่ที่ไม่มีทั้งเพื่อนไม่มีทั้งครอบครัวที่คุ้นชินที่สำคัญเลยไม่มีพี่ยอถึงแม้ว่าผมจะโดนปฏิเสธรักแต่ถ้าเกิดผมยังเห็นหน้าเธออยู่ทุกวันผมก็ยังมีกำลังใจอยู่นะเมื่อกี้สำเนียงกูแปลกๆว่ะแต่ไม่เป็นไรผม save รูปเธอจาก Facebook แล้วก็ผมมีรูปที่วาดเธอแบบสดๆด้วยแต่ผมจะไม่ให้ใครดูหรอกเพราะมันคือของผมกับของเธอเท่านั้นคุณไม่มีสิทธิ์ดูช่วงนั้นผมต้องไปทำงานให้กับอาของผมก่อนที่จะเปิดเทอมซึ่งผมมีแหล่งพำนับด้วยเป็นแหล่งพำนับที่แบบว่าส่วนตัวมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งแหล่งพำนับนี่กูเจอผีมาด้วยเฮียแต่ไว้ถิ่นเดี๋ยวค่อยไปเล่าในคลิปอื่นแต่คลิปนี้มาไว้ความรักก่อนซึ่งผมก็ใช้ชีวิตวนไปแบบเนี้ยเข้าห้างทำงานเสร็จกลับบ้านแล้วก็นอนเสร็จแล้วก็ทักไปคุยกับเพื่อนบ้างแล้วก็นอนแล้วก็กลับไปทำงานไอ้เฮียมาอยู่แค่เนี้ยจนวันนึงผมนึกถึงพี่ยอขึ้นมาผมเลยได้ทำการส่งรูปที่ผมวาดสดๆไปให้เธอดูและรูปนี้แหละมันคือรูปที่ทำให้แบบว่าทำให้ผมได้เจอกับคำว่ารักแท้เฮียเพราะรูปนี้มันไปทำอะไรไม่รู้ว่าแม่งไปสะกิดต่อมอะไรพี่ยอกูเฮียแม่งซึ่งณเวลานั้นก็เป็นตอนกลางคืนซึ่งเราก็คุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วผมก็ไม่ได้ตอบอะไรมากแล้วกูก็หลับไป เอาไอ้น้องแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงเอาไอ้สัตว์แม่งเจ็ดโมงไอ้เหี้ยจะทำงานสายแล้วกูก่อนที่ผมจะได้ลุกจากเตียงมีไลน์แชทเข้ามาคนนึงแล้วคนนั้นเขาชื่อว่าพี่ยอซึ่งกูเปิดอ่านอย่างไวเลยเหี้ยเพราะกูยังไม่เคยแบบว่าเห็นพี่ยอตอบกลับกูมาสักครั้งเลยเหี้ยส่วนใหญ่จะเป็นกูทักไปแล้วเขาก็ตอบกูมาแล้วเขาก็แบบไม่มีเหี้ยอะไรคุยกับกูต่ออีกเลยแต่ครั้งเนี้ยเขาทักมาแบบว่าสวัสดีตอนเช้านะผมก็แบบว่าอู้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 ดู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 เขาสวัสดีผมตอนเช้าผมก็พิมพ์สวัสดีไปพร้อมกับหน้าเขินแล้วก็คุยกันไปว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอถึงทักมาตอนเช้าอ่ะเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรเธอก็แค่บอกว่าเราก็แค่ทักมาเฉยๆอ่ะแล้วต่อมาเลยเธอก็ถามว่าตอนเช้าว่างจะคุยไหมอู้แล้วหัวใจของผมมันแบบว่าอู้อู้อู้อ้าวเฮ้ยตั้งแต่ที่คุยมาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนไอ้เหี้ยในใจก็แบบว่าเฮ้วายไอ้เหี้ยได้แน่นอนกูคนเนี้ยโอ้เธอโทรมาผมก็รับสายไปแล้วก็ถามว่าเออเออโทรมาทำอะไรเหรอเธอเธอก็ตอบว่าเรามีเรื่องอยากจะคุยอ่ะเออแล้วแล้วเธอจะคุยเรื่องอะไรเหรอเธอพูดคำพูดที่ทำให้แทงใจผมขึ้นมาในครั้งแรกที่ผมได้ยินรอบตลอดชีวิตของกูเราชอบเธอนะ เออ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เออแต่ตอนนั้นแทนที่ผมจะดีใจผมก็กลับเสียใจแทนเพราะว่าโลกมันกำชับเข้ามาในหัวใจผมอยู่มันทำให้ผมคิดมากว่าเออเราไม่ได้เป็นคนที่ดีขนาดนั้นเราไม่ได้แบบว่า perfect มากซึ่งเอาจริงเราไม่ต้อง perfect มากหรอกขอแค่ให้เราเป็นตัวเราเองผู้หญิงก็ชอบได้แล้วเออซึ่งมสามประวัติผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแม่งมีรูปหลุดกูแล้วก็แบบว่าทำให้กูต้องย้ายโรงเรียนอะและรูปกับคลิปอะไรพวกเนี้ยที่กูไม่รู้ว่ามันลงไปใน Messenger กลุ่มกูเนี่ยเหี้ยมันมีใครโหลดไปใช้หรือว่ามีใครโหลดไปเก็บไปดูเป็นของต่างหน้าว่างหรือเปล่าวะเหี้ยมันเลยทำให้กูคิดมากว่ากูควรจะคบกับเธอดีไหมหรือว่าปฏิเสธเธอไปดีเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแม่งแย่เกินกว่าที่จะแบบว่าคบกับผู้หญิงคนนี้ได้ก็คุยกันสักพักแล้วก็บอกว่าเราไม่ดีตรงนี้ตรงนี้นะเธอก็โอเคไม่เป็นไรแล้วก็แบบว่าตกลงปองใจกันแล้วก็ได้กลายเป็น โอ้แฟนกันที่สุดสำหรับเขาอะคือแฟนเว้ยแต่สำหรับกูอะแม่งกูนึกว่ากูได้แต่งงานไปแล้วอะโอ้โหสมองกูคิดไปไกลมากเลยอะวินาทีที่เธอบอกรักตอนนั้นไอ้เหี้ยคือหลังจากนั้นอะสมองกูแบบว่าไอ้เหี้ยคนนี้ต้องได้แต่งแน่ๆเลยคนนี้กูต้องได้ให้ดอกไม้ทุกวันคนนี้กูต้องแบบว่าได้จับมือกันทุกวันแน่นอนเลยเหี้ยคือแม่งมีความสุขจัดๆเลยคือตอนนั้นคิดไปเวอร์มากเลยเหี้ยสมองกู over love หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะซึ่งการคบกันเนี่ยเราก็มีศัพท์เรียกแทนตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเออถ้าเขาเรียกผมเขาจะเรียกผมว่าหวานใจส่วนถ้าเกิดผมเรียกเขาผมก็จะเรียกเขาว่าหวานเย็นไอ้เหี้ยแล้วตอนคุยกันอะอย่างเคิร์ดเลยเหี้ยมันแบบ die for kin ได้เลยเฮ้ยหวานใจหวานเย็นไอ้เหี้ยแม่งแบบความรักจัดจัดเลยว่ะ sweet ชิบหายเลยไอ้เหี้ย sweet ตั้งแต่วันแรกเลยไอ้เหี้ยวันแรก sweet มากไอ้เหี้ยแบบโคไปคุยกันโอ้หวานใจหวานเย็นกูคุยกับเขาแบบว่าสามมื้อเลยเหี้ยเช้ากลางวันเย็นแม่งเหมือนข้าวเลยเหี้ยตอนอยู่ห้างกูคุยกับเพื่อนไปเหี้ยอาก็บอกมึงยิ้มทำไมวะเหี้ยมึงเล่นโทรศัพท์แล้วมึงยิ้มบ้าปะวะเออก็คนมันมีความรักแล้วถ้าจำไม่ผิดเว้ยตอนช่วงแรกๆไอ้เหี้ยเธอแม่งส่งรูปอะไรวะเหี้ยข้าวผัดแล้วก็เป็นรูปกุ้งวางเป็นรูปหัวใจไอ้เหี้ยถ้ามึงนึกไม่ออกมึงไปเปิดไอ้เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมล่ะสัตว์มันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นมือผมก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันไอ้ความรักส่งไป แล้วก็แบบว่าน่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยเธอก็น่ารักเหมือนกันนะโอ้โหไอ้เหี้ยแบบไม่อยากสาธยายเหี้ยมันหวานเหี้ยเลยแล้วกูก็ไม่อยากรำลึกอดีตด้วยเหี้ยแล้วกูก็จำอดีตไม่ได้ซึ่งเราก็แบบว่าได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะมากเลยเหี้ยได้แบบว่าทั้งคุยกันทั้งอยู่ด้วยกันทั้งแชร์ประสบการณ์ชีวิตของแต่ละฝั่งเหมือนกันตรงนู้นเขามีปัญหาเหมือนกันนะตรงนี้เราก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วก็แชร์กันไปแล้วก็ผ่อนคลายจิตใจของสองฝ่ายคือเขาเป็นพลังบวกให้ผมทำให้ผมมีพลังบวกที่จะให้เขาต่อทำให้กลายเป็นพลังบวกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละพลังแห่งความรักกินข้าวมื้ออะไรก็ต้องถ่ายให้เธอดูแล้วเธอก็จะถ่ายของเธอมาให้เราดูเหมือนกันเออใช่มีครั้งนึงเธอถ่ายรูปแบบว่ารูปแมวมาให้ดูแบบแมวจริงๆนะไม่ใช่แมวที่มึงคิดอ่ะแต่กูมึงโฟกัสผิดจุดไปเฮียกูไปโฟกัสขาอ่อนเขาไอ้เฮียแม่งเอ้ยแต่กูคบกับเขายังไงกูก็ยังเป็นกูอยู่วันยังค่ำไอ้เฮียกูแม่งเฮียจริงๆเลยไอ้เฮียกูเห็นรูปนั้นแบบว่า monkey activation ทันทีอะปฏิกิริยาวานอนแม่งกำเนิดขึ้นทำตัวผมก็คุยกับเธอไว้ว่าเออผมจะไปหาเธอนะแล้วผมจะเอารูปไปให้เธอด้วยแล้วก็จะเอามีของขวัญพิเศษไปให้ซึ่งเป็นของขวัญที่พิเศษมากในการออกเดทครั้งแรกแต่ก็เอ้ไม่บอกคนระดับกูมันต้องเกี่ยวพาราสีด้วยของเว้ยไอ้เหี้ยคุยทุกเรื่องเลยแต่คุยตั้งแต่เรื่องเล่นยันเรื่องสิบแปดบวกเรื่องสิบแปดบวกก็คุยนะเว้ยเหี้ยแต่คุยในเชิงขับขันนะเหี้ยไม่ได้แบบไปวิดีโอคอลกับเขานะเว้ยเหี้ยเธอก็อืมพอตัวอยู่นะคนนี้ผมแต่งไม่มีข้อคัดค้านก็อยู่กับเธอแบบนี้สวีทไปเรื่อยๆแล้วความสวีทของเราไม่ตกลงเลยเว้ย ไปจนถึงวันนึงณคืนนั้น <laughs> โทษทีนะที่เราช้าไปหน่อยอะแต่ว่าโทษทีเราเพิ่งออกจากห้างมานะ
อืม
แล้ววันนี้เหนื่อยไหมอะทำอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ทำงานนิดๆหน่อยๆไม่เหนื่อยเท่าไหร่
อ๋อเสียงวันนี้เธอดูแปลกๆนะเธอมีอะไรหรือเปล่า
เออนาย เราขอโทษนะเราว่าเราจะไม่ไปต่อนะ
เออไม่ไปต่อเรื่องอะไรอ่ะ
ความรักของเราสองคน
พยายามคุมสติให้ได้มากที่สุดแล้วเว้ยแล้วก็พยายามคุยกับเธอว่าเออมีเหตุผลอะไรอะทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้เราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าเธอไปเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าอ๋อซึ่งเหตุผลผมก็ขอไม่บอกแล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ถามเจ้าตัวว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ที่ผมบอกให้ได้คืออย่างเดียวคือเหตุผลนั้นไม่ใช่เหตุผลที่แย่แต่เป็นเหตุผลที่ผมก็เข้าใจได้คือหลังจากนั้นนะกูได้วางสายลงไปเว้ยใครที่กำลังซีเรียสอยู่ก็ขอโทษด้วยครับผมเออเมื่อคุณมีความรักแต่เป็นคนปัญญาอ่อนไอ้นี่กูจะนั่งเศร้าอยู่ในมุมมืดเงียบๆไอ้เหี้ยกูนั่งเปิดไฟเหี้ยแล้วกูก็แบบว่าเปิดเพลงอันเนี้ยแล้วกูก็แบบว่า <sighs> ทำไมกันที่ผ่านมา ทำไม ไอ้เหี้ย หมดชีวิตมันหนักนะไอ้เหี้ยอาบน้ำขึ้นห้องไปไอ้เหี้ยอาบอกว่าหน้าดูเศร้าๆจังเลยอ่ะกูแบบไม่มีอะไรครับอา <laughs> ไม่มีอะไรครับ นี่เป็นการบอกเลิกที่กูเสียใจมากที่สุดเพราะเธอแม่งดีมากๆเลยนะเว้ยเฮียคือผมไม่รู้หรอกว่าในมุมมองของพวกคุณคิดว่ายังไงบ้างแต่เธอจะเป็นประมาณคุยเก่งระดับนึงมีความขยันแล้วก็อยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายซึ่งผู้หญิงแนวเนี้ยเป็นสไตล์ที่ผมชอบมากเลยเว้ยก็แบบไม่คิดแค่ฝั่งเดียวแต่คิดทั้งสองฝั่งคือคิดทั้งฝั่งเธอและฝั่งเราแม้แต่ตอนที่เธอบอกเลิกอ่ะเธอยังบอกเลยว่าเออถ้าเกิดนายรู้สึกผิดอ่ะนายไม่ต้องผิดนะเพราะว่าฉันที่เนี่ยที่ขนาดในช่วงที่แย่สุดเธอก็พยายามพูดคุยแล้วก็ทำให้ผมแบบว่ารู้สึกดีขึ้นมาพยายามปลอบผมพยายามบอกว่าตัวเองผิดนี่แหละแล้วทำให้แบบว่าเออผมรู้สึกไม่ดีแต่ผมก็ บอกไม่ได้หรอกว่าเธอผิดเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดก็บอกไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นแบบว่าอะไรยังไงเพราะผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ผมก็แบบนี้แหละดีแล้วอาก็เป็นคนสอนผมบอกว่าถ้าเรารักใครคนนึงอ่ะไม่ต้องไปคาดหวังให้สูงอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีและอยู่ในบริบทที่ตัวเองควรอยู่รักจนวันตายไม่เคยหาได้ในวันเดียวก็จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้ผมก็ขอโทษทีที่หายไปนานหน่อยนะครับผมหายไปเกือบเดือนเลยเพราะโรงเรียนต้องการตัวผมผมเลยต้องหายไปแต่ก็นั่นแหละคนดูทิ้งไม่ได้แล้วบวกกับอยากได้เงินเพราะฉะนั้นผมก็ต้องกลับมาแล้วความรักของพวกคุณล่ะเป็นยังไงบ้างแชร์ให้ผมได้ยินหน่อย
間違いだらけでもいつかたどり着けるから。